สวัสดีครับมาวิเคราะห์สถานการณ์การเมืองนะครับเมื่อวานนี้ก็นายกแพทองธารชินวัตรโดนศาลตัดสินไปแล้วนะครับว่าผิดจริยธรรมร้ายแรง นะครับเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าประโยชน์ของประเทศชาติ ก็จบกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็จบกันแล้วความเป็นนายกรัฐมนตรีของแพทองธารก็จบไปแล้ว ก็ไม่ต้องไปซ้ำเติมอะไรนะครับก็จบไปแล้วก็ถือว่าท่านหมดหน้าที่ไปแล้ว คราวนี้คนต่อไปที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับสถานการณ์ณวันนี้หลังจากการตัดสิน1วันเนี่ยเท่าที่ผมติดตามข่าวทั้งจากนักการเมืองและกระแสข่าวจากข่าวทั่วๆไปทางด้านการเมืองเนี่ย ก็เป็นที่แน่ชัดว่านายกคนต่อไปเนี่ยโอกาส ที่จะได้เป็นนายกมากที่สุดก็คือพี่หนูหรืออนุทิน นะครับพรรคสีน้ำเงินหรือพรรคภูมิใจไทยก็มีโอกาสสูงเพราะว่าได้คะแนนเสียงสำคัญจากพรรคประชาชน140เสียงเนี่ยครับในการค้ำจุนสนับสนุนให้เป็นนายก โดยภายใต้เงื่อนไขนายก4เดือน <laughs> นายก4เดือนผมเพิ่งเคยได้ยินนะครับนายก4เดือน พรรคประชาชนบอกให้พี่หนูเป็นสัก4เดือน นะครับแล้วก็แก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็ ทางพรรคประชาชนก็จะไม่เข้าร่วมเป็นรัฐมนตรี นะครับแล้วก็ทำหน้าที่ฝ่ายค้าน นะครับว่าที่นายกหนูก็บอกรีบรับเลยครับยินดีครับผมอยู่4เดือนครับไม่เป็นไรครับแก้รัฐธรรมนูญ นะครับเข้าไปก็จะไปแก้ปัญหาชายแดนไทยเขมรเพราะว่าถ้าเปลี่ยนนายกเนี่ยปัญหาชายแดนไทยเขมรน่าจะดีขึ้น นะครับเพราะว่าฮุนเซนบอกไม่อยากจะคุยกับนายกที่มาจากชินวัตรนะครับเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่านายกหนูเข้ามาก็อาจจะดีขึ้นนะครับก็แนวโน้มครับนายกหนูเนี่ย จะมีโอกาสได้เป็นนายกมากนะครับแต่ที่เพื่อไทยเขาระแวงก็คือว่าถ้าเข้ามาแล้วเรื่องคดีหัวสว ของคุณอนุทินจะว่าอย่างไรนะฮะคดีหัวสวนะครับเรื่องใหญ่เหมือนกันแล้วก็คดีเขากระโดงของตระกูลชิดชอบที่กำลังเป็นข่าวสารเนี่ยครับว่าใครผิดใครถูกเราก็ไม่รู้นะครับจะมีการเพิกถอนโฉนดอะไรไหมของ คนในตระกูลชิดชอบหรืออะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เป็น2เรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปนะครับก็ดูกันต่อไปว่าใครจะเป็นนายก ชอบใครก็เชียร์นะครับไม่ชอบใครก็วิจารณ์แต่อย่าวิจารณ์แรงเดี๋ยวก็ฟ้องหมิ่นประมาทเอา จุกรูจุกรู